อ่ะ เพลง ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะฮะ
ที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ เธอมันคงยังดีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา เจออะไรก็นาน แต่ก็ไม่มีวันให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
อ้าวร้องไม่เป็นเหรอฮะไม่มีใครได้ดูหรือว่าไง อ่ะ
คนเราเมื่อคบกันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ เธอมันคงยังดีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็ได้ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ ต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ ยังมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทำไกลแค่ไหนต้องอดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็น ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง แม้บางครั้งชีวิตเจออะไรก็ตาม แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเลยที่เธอคนเดียวจน ตาย
ฮัลโหลโอเคพอฟังได้ใช่ไหมครับ หรือว่าไม่ได้ ไม่อะอะไร ได้ใช่ไหมอ่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณชาวเชียงใหม่นะฮะทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณ อันนี้ เป็น ทอล์กโชว์แล้วตอนนี้เป็นตลกแล้ว ใช่พวกเราเป็น ไมค์ติดแล้วนะฮะ
ตะลึงตึงโป๊ะแล้วก็เล่นตลกกันเลย
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกรอบนะขอขอบคุณชาวเชียงใหม่นะฮะที่มา ดูพวกผม คุยตลกกันเล่นตลกกันนิดหน่อยแล้วก็ขอขอบคุณอุทยานการค้ากาดสวนแก้วนะครับที่ให้ความ เขาเรียกว่าให้ความสนับสนุนนะฮะละครเรื่องนางร้ายซัมเมอร์ของพวกเรานะครับก็ ละครนางร้ายซัมเมอร์นะครับตอนนี้กำลังเร่งถ่ายทำอยู่กำลังจะได้น่าจะได้ on air ทุกคนน่าจะได้ดูกันในช่วงปลายปีนี้นะฮะน่าไม่เกินเดือนตุลา
อ่า
นะฮะก็อยากให้ติดตามกันด้วย
ก็ ค่ะก็อย่าลืมนะคะติดตามผลงานพี่อเล็กค่ะและที่